สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะครับพาทุกคนมาเที่ยวที่ฟาร์มนะครับ ที่ฟาร์มวัวของเรานะครับ มาตัดหญ้ากันนะครับ ทุกคน ก่อนจะตัดนะครับ เราก็ต้องตะไบเลื่อยซะก่อนนะครับ ทุกคน นี่เราเจียเอาลูกหมูนะครับ มาเจียฟันวงเดือนนะครับ หรือฟันเครื่องตัดหญ้านะครับ เพราะว่ามันไม่คมแล้ว วันนี้เราก็จะเจียให้มันคมก่อนที่จะไปตัดหญ้านะครับ ครับ หลังจากเราเจียฟันเครื่องตัดหญ้าเสร็จนะครับ เราก็ไปตัดหญ้ากันนะครับทุกคน หญ้าเราก็อยู่ใกล้ๆ นะครับ อยู่ติดกับฟาร์มวัวคอกวัวของเรานะครับ ปลูกไว้นะครับ จะแก่แล้ว ช่วงนี้หญ้าเยอะเลยนะครับ ครับ แล้วเราก็ไปตัดนะครับ เราจะตัดไม่เยอะนะครับ เอาหน้าเดียวพอนะครับทุกคน เพราะว่าวัวบางตัวก็ปล่อยไปกินนะครับ ไปกินอยู่ข้างคอกวัวของเรานะครับ ที่เหลืออยู่ในคอกก็ไม่กี่ตัวนะครับ เอาขุนไว้นะครับ หลังจากเราให้หัวอาหารเสร็จ เราก็มาตัดหญ้าให้เขากินนะครับ เพราะว่าถ้าขุนทุกตัวก็ไม่ไหวนะครับ เปลืองทั้งหัวอาหารนะครับ เหนื่อยทั้งตัดหญ้านะครับ เราก็ไปปล่อยให้เขากินมั่งนะครับ ส่วนที่เราขังล้อมรั้วล้อมลวดเอาไว้นะครับ ให้เขากินเป็นช่วงๆ นะครับทุกคน แล้วเราก็ตัดมาเรื่อยๆ นะครับ สปีดให้มันเร็วนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา จะได้จบเร็วๆ นะครับทุกคน นี่มาจนถึงหน้ากล้องแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเราก็จะขนไปให้วัวนะครับ ไปเอารถมาก่อนนะครับ รถเข็นหญ้านะครับ รถล้อเดียว ช่วงที่เรา
ขนหญ้าใส่รถนะครับ จะไม่ได้ถ่ายนะครับ เพราะว่าเราไม่มีคนถ่ายให้ครับ
ใส่รถมาจนเต็มแล้วนะครับ นี่รถเข็นหญ้านะครับ ที่เราเคยไปเข็นออกจากคันนานะครับ ทุกคน เราใส่เต็มแล้ว เราก็เอากล้องไว้ที่บนรถนะครับ เอาโทรศัพท์ไว้บนรถแล้วก็ถ่ายไปข้างหน้านะครับ เราก็เข็นไปเรื่อยๆ นะครับ ทุกคน ฟาร์มของเรานะครับ ก็ไม่ไกลนะครับ ประมาณ 50 เมตรนะครับ ทุกคน นี่ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ นะครับ เดี๋ยวจะถึงโคกจะถึงฟาร์มแล้วนะครับ นี่เข้าไปแล้ว นี่หลังคาฟาร์มครับ ใหญ่โตโอ่อ่ามากครับ ฟาร์มของเรานะทุกคน สำคัญที่วัวเราไม่ค่อยไหวนะครับ เลี้ยงเหนื่อยมากครับทุกคน นี่นะครับ เจ้าตัวเม็ดมะขามนะครับ สวยมากตัวนี้นะครับ ซื้อมาใหม่ไว้เป็นพ่อพันธุ์ประจำคอกประจำฟาร์มของเรานะครับทุกคน ครับ คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับ โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ